สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องใบบัวบุญ channel ด้วยนะคะ ชาวราศีสิงห์ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฟ้าเปิดทางให้รวย วาจาเรียกทรัพย์ เสน่ห์เหลือล้น ช่วงนี้ต้องระวังให้มาก วันนี้ทางเราจะมาขอพูดถึงเรื่อง ราศีสิงห์ ซึ่งหมอดูหลายสำนักได้ทำนายทายทักไว้ตรงกันว่า ขอแสดงความยินดีกับชาวราศีสิงห์ทุกท่านค่ะ เพราะว่าตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนเป็นต้นไป ถือว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ดวงชะตาของคุณ ดวงเปิด ดวงโลกทรัพย์เปิด โชคลาภวาสนา ความสำเร็จที่เคยหายไปจากชีวิต กำลังจะหมุนวนกลับมาเป็นของคุณอีกครั้ง แล้วมันก็จะเป็นเพราะดาวพุธ ดาวเจ้าเรือน การเงิน และดาวเจ้าเรือนลา พระของชาวราศีสิงห์นั้นกำลังจะย้ายออกจากตำแหน่งวินาศได้สักที และจากนี้ต่อไป ถือว่าเป็นช่วงเวลาแห่งการตั้งหลักเริ่มต้นใหม่ กันอีกครั้งค่ะ หลังจากที่เคยเหนื่อย หลังจากที่เคยต้องเจอกับความผิดหวัง ความพินาศ เสียหายในเรื่องของการผลประโยชน์ บางคนก็ถูกหลอก ถูกโกง ถูกเอารัดเอาเปรียบ มาโดยตลอด และกันยายนนี้ก็นับได้ว่า เจ้าดวงชะตาจะพ้นเคราะห์ พ้นภัย ทางด้านการเงิน เรียกว่าโชคลาภความดวงดี ก็จะกลับมาโดดเด่น จะเข้ามาให้เจ้าชะตาได้รับจับต้องมากขึ้น ส่วนดาวประจำตัวดาววาสนาของคุณจะโคจร มั่นคง เป็นเกษตราไปจนถึงวันที่ สิบหก กันยายน และตรงนี้ก็จะช่วยส่งผลให้พลังงานชีวิตของคุณ จะแข็งแรงมากขึ้นเรื่อยๆ เรียกว่าชาวราศีสิงห์ จะมีความกล้าหาญ ความมั่นใจ แต่บางทีก็ต้องระวังเช่นเดียวกัน ที่มีอะไรมากเกินไป ก็จะส่งผลให้ช่วงนี้ ของเราก็จะเป็นคนที่ไม่ค่อยยอม อ่อนข้อให้กับใคร เพื่อที่จะรักษาผลประโยชน์ของตัวเอง และตรงนี้ถ้าเป็นสิ่งที่ทำให้ชาวราศีสิงห์ อาจจะดูไม่ค่อยน่ารักในสายตาคนอื่น แล้วก็อย่าลืมในช่วงครึ่งเดือนหลัง คุณก็จะต้องทนรัก รับแรงกดดันจากดาวเสาร์ที่กำลังโคจร เร่งลัคนาเกิดและอาจจะทำให้ ในหลายๆคนต้องมีโอกาสไปเจออุปสรรค ศัตรูหมู่มาร ต้องไปเจอกับคนที่ต้องทำให้คุณทั้งเครียดทั้งอึดอัดใจ และก็โดยมากนั้นศัตรูของคุณจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่าแก่กว่า สิบเอ็ด กันยายนชาวราศีสิงห์ อาทิตย์ก็จะเข้าย้ายเข้าสู่ราศีกัน และอีกสองวันก็คือวันที่สิบเก้าดาวพุธจะย้ายตามเข้ามา และ ราชการชีวิตของชาวราศีสิงห์ในช่วงครึ่งหลังเดือนหลังนี้เป็นต้นไป มันจะมีความผ่อนคลายได้มากขึ้น เมื่อเทียบกับช่วงต้นเดือนมันจะมีทั้งเรื่องกดดันมีอุปสรรคเข้ามารุมเร้า คนอยู่พอสมควร ก็ต้องบอกเลยว่า สิ่งที่จะทำให้คุณจะทำให้ชาวราศีสิงห์ยิ้มได้ ร่าเริงมากขึ้นในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ ก็จะเป็นเรื่องของเงินทองผลประโยชน์แล้วก็การหารายได้ เพราะว่าจะเป็นช่วงเวลาที่ดาวพุธ ดาวการเงินของคุณทำงานได้ดี ดาวพุธจะโคจรเสวยมาตรฐานมหาอุดและเกษตราธิบดีในคราวเดียวกันค่ะ ดังนั้นแล้ว ชาวราศีสิงห์ท่านใด อาจจะยังรอเงินก้อนใหญ่ อาจจะรอผลสถาบันการเงินใดๆในช่วงครึ่งปีหลัง ถือว่าคุณจะมีข่าวดีเข้ามากำลังจะได้รับในสิ่งที่หวัง ที่รอกันอยู่ค่ะ และยิ่งที่ใครเป็นคนขยันขันแข็ง ทำมาหากิน ไม่เคยย่อท้อต่ออุปสรรค ก็นับว่า กำลังจะได้รับผลแห่งการกระทำทุ่มเท กันยายนนี้ ราศีสิงห์คุณจะโดดเด่นดวงเด่นดวงดีในเรื่องของการเจรจา ก็จะ ได้รับผลดีแห่งการกระทำ ที่ทำทุ่มเทเดือนกันยานี้ เดือนกันยายนนี้ชาวราศีสิงห์คุณจะโดดเด่น และ เป็นเงินเป็นทองใช้ปากหาเงินก็ว่าได้ จะมีความคล่องแคล่ว คนที่ทำมาค้าขายทำงานด้านสื่อด้านเอกสารก็จะสามารถทำเงินได้ดีค่ะ และเป็นพิเศษ เรียกว่าโชคทางด้านการเงินจะมีเข้ามา จะหาเงิน ง่ายกว่าและได้เงินเยอะ ส่วนดาวอังคารดาวเจ้าเรือน พระจะยังโคจร เป็นผลไปตลอดทั้งเดือนกันยายน จึงส่งผลดีกับชาวราศีสิงห์ในเรื่องของชื่อเสียงเครดิต ความสำเร็จ หลายคนก็จะมีความโชคดี มีโชคลาภมา จากการติดต่อการเจรจา จะมีโชคในเรื่องของออนไลน์ ต่างประเทศ แล้วก็ยังมีโอกาสจะได้รับทรัพย์ รับสินก้อนใหญ่ ชิ้นใหญ่ ไม่ว่าจะเป็นบ้าน รถ ที่ดิน อสังหาต่างๆ หรือในบางคนอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณจะได้ซื้อบ้าน ขายบ้าน และลดที่ดินในช่วงนี้เช่นกันค่ะ ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดาวก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล จะมีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี จึงส่งผลดีเกี่ยวกับความมั่นคงของชาวราศีสิงห์ ในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงาน แล้วก็ connection ที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคม ตรงนี้จะช่วยนำพาโอกาสโชคลาภทางด้านการเงินการงานมาให้กับคุณด้วยค่ะ แล้วก็ภาพรวมในเดือนกันยายนนี้ ก็ต้องบอกว่า ดวงบนท้องฟ้านั้น ชาวราศีสิงห์ได้เปิด หนทางแห่งความร่ำรวยให้กับคุณแล้ว โชคลาภทางด้านการเงินของคุณจะพุ่งถึงสุดแล้วก็จะมีความมั่นคงเข้มแข็งมากๆในช่วงตั้งแต่ สิบเก้า กันยายน ไปจนถึง ห้า ตุลาคม ช่วงนี้ก็ถือว่าเกณฑ์จะบังเกิดมหาโชค มหาลาภ จะรับผลก้อนใหญ่ จะประสบความสำเร็จดั่งการงานธุรกิจ มีความก้าวหน้า หรือเราเรียกกันง่ายๆ ก็ได้ว่าดวงดาวทั้งหลายกำลังหนุนนำ ให้คนได้ขึ้นแท่นว่าที่เศรษฐีคนใหม่ ชาวลัคนาราศีสิงห์ ในด้านการงาน ดาวเจ้าเรือน การงานของชาวราศีสิงห์นั้น จะโคจรอยู่ในตำแหน่งการเงิน ไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน มันก็แปลว่าจะเป็นจังหวะเวลาที่งานสร้าง เงินสร้างรายได้ เป็นกอบเป็นกำ หรือหลายคนหลายคนก็จะมุ่งมั่นขยันโฟกัส ทั้งในเรื่องของการงาน แล้วก็ เรื่องของการเงินมากเป็นพิเศษในช่วงต้น กลางเดือน และก็ต้องยอมรับเช่นกันว่า คุณกำลังได้รับแรงกดดันมหาศาลจากดาวเสาร์ ทำให้ภาระงานจะหรือจะเต็มด้วยความเครียด ความกดดัน คนที่ทำงานประจำจะต้องระมัดระวังเพื่อนร่วมงาน จะโยนความรับผิดชอบมาให้คุณ หรือถ้าคุณต้องไปลงทุนทำธุรกิจใดๆ ก็อาจจะต้องเช็คประวัติของหุ้นส่วน ลูกค้าคู่สัญญาให้ดีนะคะ และเมื่อคุณเข้าผ่านพ้นในวันที่ สิบเจ็ด กันยายนไป ดวงการงานของคุณจะกลับมารื่นไหลได้อีกครั้ง ชีวิตจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้น เรียกว่าการงานจะมีความก้าวหน้ามากขึ้น หลายคนจะได้ขยับขยาย ปรับเปลี่ยนตำแหน่งงานที่เกี่ยวกับการประสาน ประสานงาน ติดต่อเจรจา ก็จะมีความโดดเด่นเป็นพิเศษ ส่วนคนที่ค้าขายที่ทำธุรกิจส่วนตัว ปากจะพารวย วาจาจะเหนียวซับ ยอดการค้าขายของคุณเป็นที่น่าพอใจ แต่พอช่วงหลัง ยี่สิบเอ็ด กันยายน ดวงการงานก็จะย้ายเข้าสู่ราศีตุล นั้นก็แปลว่างานจะกลับมาเยอะ กลับมาอีกครั้ง หรือจะมีการเดินทางเข้ามา แต่ว่าทุกสิ่งที่คุณได้มุ่งมั่นตั้งใจทำมันก็จะมาพร้อมกับความมั่นคง มั่งคั่งในชีวิตนะคะ ในด้านการเงิน การงาน และโชคลาภ ก็ต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้จะไม่มีใครที่การเงินโชคลาภโดดเด่นได้ ชาวลัคนาราศีสิงห์ค่ะ และในบรรดาผู้คนทั้ง สิบสอง ราศี ก็ต้องยกให้คนนี้แหละจะเป็นคนที่เข้าใกล้ความเป็นเศรษฐีมากที่สุด เพราะว่าตลอดทั้งเดือนกันยายน ทั้งดาวโชคลาภและดาวการเงินของคุณจะโคจรได้ตำแหน่งที่ดี และตรงนี้ก็ถือว่าเงินจะเน้น เน้นโชค จะแน่น ไม่ต้องสงสัยในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วค่ะ ชาวราศีสิงห์ดาวประจำของคุณนั้น ก็จะเข้าไปโคจร คิดทำก็จะเปลี่ยนเป็นเงิน เป็นรายได้ พูดแล้วได้เงิน วาจาก็จะเหนียวซับ เข้ากระเป๋า แถมโชคลาภ ก็จะมีมาเข้าหาเรื่อยๆมากขึ้น ค้าขายก็จะดี จะมีกำไร และที่สำคัญนะคะ ดาวพุธ ดาวแห่งความสำเร็จของคุณ โคจรพุ่งขึ้นไปเป็นมหาอุจจานั้น ก็แปลว่า ชาวราศีสิงห์ หลายคนที่บุญถึง บุญพร้อม คนมีเกณฑ์จะได้รับทรัพย์ รับโชค จะหลุดพ้นจะได้เงินก้อนใหญ่ แบบไม่คาดฝัน หรือแม้กระทั่งคนที่ไม่ได้ซื้อหวย ไม่ได้อยากเสี่ยงโชคใดๆ คุณก็จะยังมีผลตอบแทน จากความขยันขันแข็ง จากการทำงานหนักในรูปแบบของทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ และใครที่มีความตั้งใจ จะซื้อบ้าน จะซื้อรถ อยากได้ อยากมีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง เดือนกันยายนนี้ถือว่าเป็นโอกาสที่คุณจะได้ครอบครองในสิ่งที่คุณคาดหวังในด้านของความรัก ความสัมพันธ์ก็แน่นอนค่ะ สำหรับในเดือนกันยายนนี้ พอหลายสิ่งหลายอย่างมันคลี่คลายได้ดีมากขึ้น ก็ส่งผลให้บรรยากาศความรักของคุณจะอยู่ในจุดที่ไม่อึดอัดใจอย่างที่ผ่านมา แต่ทั้งนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์กลายเป็นว่าดาวเสาร์กำลังจะถูกดาวราหูเร่งในช่วงต้นเดือนไปจนถึงวันที่ ยี่สิบ กันยายน ตรงนี้ใครที่มีคู่มีแฟน เหมือนคุณจะต้องเป็นฝ่ายเสียเปรียบ เรียกว่าแฟนจะมีแต้มต่อ จะคอยบงการ หรือจะเป็นคนที่ต้องเป็นฝ่ายที่ใจอ่อน แต่ต้องยอมก่อนอยู่เสมอ ฉันจะทำให้ความรัก ความสัมพันธ์ของคุณไปได้ยังไง ชาวราศีสิงห์ ท่านจะต้องบริหารจัดการความสัมพันธ์ให้ดีนะคะ เพราะว่าตัวของคุณเองอยู่ในระยะนี้ คุณจะมีเอโก้ จะมีความไม่อยากเสียหน้าอยู่แล้ว เหมือนกันอย่างไรก็ตาม ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนไปแล้ว ดาวเสาร์ก็จะย้าย ในช่วงราศีตุล ส่งผลให้เสน่ห์ในตัวของคุณจะแรงมากเป็นพิเศษ คนโสดยังไงไปหาคนถูกใจในช่วงปลายเดือนก็ยังทันนะคะ ส่วนคนมีแฟนก็เช่นเดียวกัน ปลายเดือนนี้ถ้าอยากจะรัก หรือว่าอยากจะเลิกยังไงก็ถือว่าอำนาจนั้นกลับมาอยู่ในมือของคุณอีกครั้งนะคะ ในด้านสุขภาพและสิ่งที่ต้องระมัดระวัง ดาวเสาร์ที่โคจรถอยหลัง ลัคนาเกิดนั้นจะส่งผลในเรื่องของความเครียด ความกังวลใจ หลายคนจะรู้สึกไม่มั่นคง ภายในชีวิต แล้วก็โดยเฉพาะช่วงก่อนวันที่ สิบเจ็ด กันยายนตรงนี้ ขอแนะนำนิดนึงนะคะว่า ตัวของชาวราศีสิงห์เอง พยายามใจเย็น ใจเย็น ใจร่มๆ อย่าได้อารมณ์เสีย เพราะว่ามันยิ่งจะทำให้คนเกิดความรู้สึกแย่ตามมาได้ หรือหากว่าคุณจะต้องใช้รถ ใช้ถนน ต้องไปพบเจอกับคนที่ขับรถไม่ดี ไม่มีมารยาทอย่างไรก็ตาม ก็ต้องปล่อยผ่านไปนะคะ ด่าเขากลับแค่ในรถ เราก็พอค่ะ อย่าได้ฝืนไปเอาคืน เพราะว่ามันจะทำให้คุณนั้นต้องเดือดร้อน หรือว่าจากเรื่องเล็กๆ จะกลายเป็นเรื่องใหญ่เอาได้นะคะ ในส่วนวันที่ชีวิตเกิดปัญหา โชคชะตาก็จะไม่อยู่ข้างเรา ได้แก่วันที่ สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และวันที่ ยี่สิบแปด กันยายนค่ะ ใดๆก็ตาม การเงิน หรือว่ารายรับที่กำลังจะเข้ามาในเดือนนี้ จะเป็นสิ่งที่ทำให้คุณยิ้มได้นะคะ จะผ่อนคลายมากขึ้น มีโอกาสจะได้ใช้จ่ายเงิน เพื่อซื้อความสุขใจ ความบันเทิงใจ และโดยภาพรวมนั้น กำลังจะสื่อว่า ความหนัก ความเหนื่อย ความมานะ ความพยายามของคุณที่ได้ทุ่มเทมาตลอด มันก็ถึงเวลาที่กำลังจะย้อนกลับมา และตอบแทนให้ราบรื่น ให้ผลให้คุณได้พบกับความสมหวัง ความมั่นคงในชีวิตนั่นเองค่ะ ความเชื่อและความศรัทธาเป็นสิทธิส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของที่มาเนื้อหาสาระดีๆแบบนี้นำมามอบให้ท่านผู้ฟังกัลยาณมิตรทุกท่านที่ได้เข้ามารับชม
ที่ได้นำ
รับฟัง อย่าเจ็บอย่าจน คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง สาธุ